ทำให้มันโฟลว์
ให้มันโฟลว์ โอเค ไปแล้วก็ไปย่องดูซิว่าเขาพร้อมหรือยังแต่ว่าสามคน
สามคนนั้น
อยู่ต่อ อ่ะ ยามสาย
นี่เอเหรอ
อ่ะ
เป็นไง
ของ เราของเราครูแค่ว่า
พูดให้เรียบที่สุดนะ พูดให้เรียบที่สุด อะไรนะลูก
เอางี้เลยเหรอ
ตัดหน้า
ตัดหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
ชาลีอยากกินอะไร
ไม่ มันต้องเถียง
เนทมาคนแรกเลย เนทมาคนแรกเลย
ครูเงาะครูบิวเขาฝากครูเงาะดูแลผม
เขาฝากตอนไหนเหรอ
มา หัวเหม็นเขียวมาใช่
ดูจากการตีโป่งของผมแล้วไม่น่า
อ๋อเหรอ โอเค
ตีโป่ง
เดี๋ยว
ผมได้
ของดูแล้วรูปกลางต้องของเอิร์ธก่อนล่ะเพราะว่ามันง่ายมา
อุ้ยต้องก่อนเลย
อะไร
ไอ้เบส
บาลาเนี่ยขอโทษ
อีกแล้วเหรอ
ทำไมเหรอ
สองรอบแล้ววันเนี้ย
ทำไมโดนตั้งแข้งเนี่ย
อะไรปึ้งเลยได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินเนี่ยขอโทษ
หล่นใส่ขา
ไม่ใกล้บาร่าแล้วอ่ะ
โอเคฟัง สมมติเงี้ยโฉมยงเจ้าคงไม่รักเราจริง
บาร่าเจ็บตัว
ครับ
ไม่รักเราจริงเราสิเชื่อทุกสิ่งทุกสิ่งนะฮะ
ครับ
นะ รักจริงแต่เจ้าแจ่มรักจริงแต่เจ้าแจ่มจันทร์รู้ไหมใครเขาคอยเฝ้าฝัน
ถ้าข้าวเสร็จแล้วทยอยกินได้